สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกันอีกครั้งกับสถานี Songkhla หนึ่ง วันนี้อยู่กับดิฉันกิตติมาแสงงาม ผู้ดำเนินรายการ และในวันนี้ประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันคือ การกรอกข้อมูลตัวชี้วัด และการขยายเวลาบันทึกข้อมูลสำหรับโรงเรียนในโครงการ Connect อี ดี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยทางรายการได้รับเกียรติจากคุณรัชนีเกื้อเดช ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ ที่จะที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากจะทราบถึงที่มาแล้วก็วัตถุประสงค์ของโครงการ Connect อี ดี เนี่ยค่ะ ว่ามีที่มาแล้วก็วัตถุประสงค์อย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ที่มาของโรงเรียน Connect อี ดี นะคะ ก็เดิมๆคือโรงเรียนประชารัฐนะคะ ซึ่งมีมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วค่ะ ส่วนวัตถุประสงค์นะคะ ก็คือเพื่อพัฒนายกระดับผลสัมฤทธิ์การศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ รวมถึงพัฒนาครูบุคลากรทางการศึกษา ให้มีลักษณะและสมรรถนะนะคะ ในรูปแบบการบริหารการศึกษา รวมถึงเน้นเรื่องคุณธรรม จริยธรรม แล้วการกรอกข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียนนะคะ ที่เปิดเผยต่อสาธารณะค่ะ ส่วนที่สองก็คือเพื่อพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนนะคะ ตอนนี้ก็อย่างเช่นการสอน Active Learning การสอนการจัดการเรียนการสอนสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ไปสู่มาตรฐานสากลนะคะ ส่วนสามก็คือพัฒนาความสามารถของการยกระดับผลสัมฤทธิ์ในสถานศึกษาโดยการเน้นการสอนภาษาอังกฤษค่ะ
ค่ะ แล้วแนวทางการดำเนินการกรอกข้อมูลตัวชี้วัดสำหรับโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ Connect อี ดี เนี่ยค่ะ เอ่อ ทางสำนักงานเขตพื้นที่มีการมีการดำเนินการอย่างไรคะ
ค่ะ ที่ผ่านมานะคะ การกรอกข้อมูลทางสำนักงานเขตพื้นที่ได้ทำหนังสือแจ้งไปโรงเรียนนะคะ ให้กรอกข้อมูลตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วค่ะ โดยข้อมูลนี้ที่ให้กรอกมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะคะ สองส่วน ส่วนที่หนึ่งประกอบไปด้วยกันมีสิบหมวดนะคะ สิบหมวดเป็นโครงสร้างสถานศึกษา โครงสร้างบริหาร อ่าข้อมูลสารสนเทศเป็นโครงสร้างของชุมชน ผลการเรียน ผลงานของสถานศึกษาเป็นต้นนะคะ ในสิบหมวดนี้ ส่วนส่วนที่สองนี้ประกอบไปด้วยกัน ห้าหมวดด้วยกันค่ะ ซึ่งเป็นการกรอกในระยะแรกตั้งแต่มกรานะคะ ส่วนที่หนึ่งนี้เขาให้เสร็จสิ้นภายในเดือน อ่า มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ แล้วขั้นตอนการดำเนินการกรอกการกรอกข้อมูลตัวชี้วัดและขยายเวลาบันทึกข้อมูลเนี่ย เอ่อ มีถึงช่วงเวลาไหนคะ
ค่ะ ก็คือเดิมในส่วนที่หนึ่งสิ้นสุดในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ขยายเวลาไปให้เสร็จสิ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ส่วนส่วนที่สองนี้จะเสร็จสิ้นจากเดิมนะคะ เป็นวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้ขยายเวลาไปจนถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ค่ะ แล้วทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งเนี่ย มีโรงเรียนในโครงการเนี่ยทั้งหมดกี่โรงเรียน แล้วก็มีโรงเรียนที่เอ่อกรอกข้อมูลครบแล้วเนี่ยค่ะ ทั้งหมดกี่โรงเรียนคะ
ค่ะ โรงเรียนในโครงการนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สามสิบหก โรงเรียนค่ะ แล้วตอนนี้ทางสำนักงานเขตพื้นที่โดยศึกษานิเทศผู้รับผิดชอบนะคะ ได้สร้างเป็นกลุ่มไลน์ในการติดตามงานของโรงเรียนนะคะ ให้เป็นการสอบถามซักถามกันในขณะที่กรอกข้อมูลแล้วก็ทำงานกันนะคะ ตอนนี้กรอกสมบูรณ์แล้วก็เสร็จสิ้นไปแล้วมี สามสิบ โรงเรียน อีก หก โรงเรียนนี้กำลังดำเนินการอยู่ แล้วก็คาดว่าจะเสร็จทันในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ท่านสนมีอะไรที่จะฝากถึงโรงเรียนบ้างคะ
ค่ะ ก็จะฝากถึงโรงเรียนในโครงการ Connect อี ดี ทั้งหมดนะคะ สามสิบหก โรงเรียน ให้โรงเรียนเร่งกรอกข้อมูลให้แล้วเสร็จนะคะ แล้วก็ข้อมูลที่กรอกไปแล้วให้โรงเรียนทำให้เป็นปัจจุบันนะคะ เพราะหลังจากที่กรอกข้อมูลไปเสร็จแล้วนะคะ ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสงขลาเขตหนึ่งนะคะ ก็จะมีการติดตามโรงเรียนตามข้อมูลที่โรงเรียนได้กรอกไปแล้วนะคะ และรวบรวมข้อมูลทุกอย่างใน สามสิบหก โรงเรียนนี้ ส่งรายงานผลไปยังสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภายในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้นะคะ เพราะว่าจะต้องส่งข้อมูลไปถึงสพฐอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทางรายการก็ต้องขอขอบคุณท่านสนเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราในวันนี้ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วกลับมาพบกับสถานี Songkhla หนึ่งได้ใหม่ในครั้งต่อไป ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดรับชมข้อมูลข่าวสารดีๆ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง วันนี้เราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป
สวัสดีค่ะ
มีไมตรีจิตที่